วัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ FC ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้วรดาจะเตรียมพร้อมทำแจ่วบองนะคะ อันนี้หอมนะคะ หอมแดง หอมแดงวรดาจะทำแจ่วบองก็เริ่มทำ 2 วันนะคะ ถึงจะได้ทำ พรุ่งนี้ถึงจะลงมือทำ วันนี้เตรียมของนะคะ วันนี้และพรุ่งนี้เตรียมของนะคะ อันนี้หอมแดงก็ขึ้นราคาค่ะ โล 120 แล้วนะคะ อันนี้แกะออกมานี่ค่ะ วรดาจะแกะออกเองเลยนะคะ แกะเองแล้วก็ไปล้างให้สะอาดและตากแห้งไว้ก่อนนะคะ ตากแห้งก่อนคืนนี้นะคะ แกะ นั่งแกะนี่แหละค่ะ วันนี้ก็เตรียมขายของไปด้วยนะคะ วันนี้จัดของให้ FC เสร็จแล้ว เริ่มจัดแต่เช้าเลยนะคะ เพราะ FC F มาแต่เมื่อคืนก็จัดไปเลย ใส่แว่นตานะคะ ปกติวรดาไม่ใช่คนใส่แว่นตานะคะ แต่ก็ใส่ถ้าแกะหอมนะคะ มันแสบตา หอมในนี้ใช้จำนวนโลครึ่งนะคะ กิโลครึ่งนะคะ กำไรก็น้อย แต่ว่าก็ทำไปเพราะว่าลูกค้าต้องการ รอบนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ สั่งมากระปุกละ 25 บาท 20 กระปุกนะคะ วรดาก็ทำให้ท่านแล้วก็เอามาขายหน้าร้านด้วย หน้าร้านก็พอได้ขายไปเรื่อยๆ นะคะ ถามว่าขายดีมากไหมก็ยังไม่มากนะคะ หากท่านใดมีญาติพี่น้องที่อยากเอาไปฝากไปต้อนก็เชิญได้นะคะ วรดาคิดมีราคาส่งให้ด้วย รับรองค่ะ ของวรดาสะอาด ถูกหลักอนามัย เพราะว่าเราล้างทุกขั้นตอน แล้วก็ทำของดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะไม่เอาของเสียนะคะ เนี่ยหอมเริ่มตั้งแต่โลละ 60 นะคะ ตอนนี้ 120 ก็ต้องได้ซื้อ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ ดีแต่ตัวนี้ไม่ได้แกะนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ อันนี้ 1 กิโลนะคะ ตัวนี้นะก็ขึ้นแล้วนะคะ โลละ 100 จะซื้อจากโลละ 80 นะคะ อันนี้ก็มีทางร้านแกะให้ เขาแกะไว้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโลละ 100 แล้วนะคะ มีปรับขึ้นทุกอย่างค่ะ ของปรับขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ ตัวนี้ปลาร้าบดอยู่ในนี้ 3 กิโลนะคะ ค่ะ วรดาจะทำรอบละเท่านี้ อันนี้ปลาร้าหนังอย่างดีนะคะ อันนี้ก็โลละ 70 บาท แล้วไปผสมกันเนาะ ไปต้มก่อน ไปต้มเป็นน้ำหัว อันนี้ก็ใบมะกรูดนะคะ สวยๆ นะคะ ใบมะกรูดนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ รอบที่แล้วน้องสาวเอามาให้แต่กาฬสินธุ์ อันนี้ก็สวยค่ะ ข่านะคะ ต้องใช้ข่าหัวใหญ่นะคะ ต้องปอกออกทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้ไม่มีตะไคร้ ตะไคร้หมด ก็จะซื้อพรุ่งนี้ ทำพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำก็แก๊กๆ อยู่นี่นะคะ เพื่อจะได้ตังค์ค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็สู้ค่ะ ชีวิตวรดา สู้อยู่กับลูกๆ ก็สู้ค่ะ ช่วยกันหลายทางหลายด้านนะคะ เนี่ย วรดา ครอบครัวของวรดาก็ดี โชคดี ที่มีลูกช่วยเหลือทุกคนนะคะ คนกำลังมากก็ช่วยมาก คนกำลังน้อยก็ช่วยน้อยนะคะ ก็ตามกำลังศรัทธาก็โอเค วรดาก็ภูมิใจนะคะ ที่ได้ลูกดีๆ ทุกคน ถึงจะไม่รวยมากมาย แต่ก็เขาไม่ได้เป็นภาระให้เราค่ะ อย่างวรดาก็ไม่ได้เป็นภาระให้ลูกนะคะ ตอนนี้ นอกจากแก่กว่านี้ <laughs> แก่กว่านี้ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าใครจะเป็นภาระให้ใคร คนเรามันไม่แน่นอนค่ะ โลกใบนี้ นี่ค่ะ ก็แกะ มีแต่แกะให้สะอาดแล้วก็ไปล้างนะคะ วันนี้กลับไปก็จะไปล้างนะคะ แล้วก็ตากไว้ก่อนคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลาร้านี่ก็จะไปบีบออกนะคะ ไปบีบ บีบ บีบออกมาให้เอาก้าง ที่จริงบดมาแล้ว แต่เราก็ต้องไปทำอีกนะคะ ไปเอาออกนะคะ เอาก้างออกนะคะ ไปตอง ไปทำให้ละเอียดไว้นะคะ แล้วก็ไปต้มน้ำหัวไว้นะคะ ถ้าวันนี้มีเวลาก็ต้มน้ำหัวไว้ ถ้าไม่มีก็ต้มพรุ่งนี้ก็ได้ ไปดูก่อนว่าเราจะทำเสร็จไหม ไอ้ใบมะกรูดก็ยังไม่แกะเลยนะคะ เราจะต้องแกะใบมะกรูดอีกนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็เป็นหอมแดงนะคะ เห็นไหม วรดาออกทุกขั้นตอนเลยนะคะ ทุกขั้นตอนเลยนี่ค่ะ แม่ๆ ท่านใดนะคะ สนใจก็มานะคะ วรดามีสวยๆ ให้ท่านนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ จำหน่ายหน้าร้าน เดี๋ยววรดาจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะว่าของเขาเป็นแบบไหน เผื่อพ่อแม่พี่น้องอยากไปฝากไปต้อนลูกหลานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจของวรดานะคะ ตัวนี้บรรจุ 180 กรัม อันนี้เพียง 50 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าส่งทางไกลวรดาจะใช้กระปุกนี้ ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึมนะคะ มีเผ็ดกลางและเผ็ดน้อยติดโลโก้ไว้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เพียงกระปุกละ 50 บาท ค่าส่งรอบละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ อันนี้ก็บรรจุเท่ากันนะคะ กับตัวนี้นะคะ ก็ขาย 50 บาทเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ บางคนก็ชอบกระปุกนี้ ชอบกระปุกนี้ แต่ถ้าให้วรดารับออเดอร์มา วรดาจะไม่ส่ง เพราะตัวนี้เป็นพลาสติก มันสามารถแตกและก็ซึมได้ แต่อยู่ จ้ะ ยายโชคดีค่ะแม่ จ้ะ พอดีคุณแม่ช่างท่านมาเอาผ้านะคะ นี่ค่ะ นี่ บรรจุเท่ากันนะคะ 180 กรัมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถ้าคนอยู่ในจังหวัดเดียวกันที่อยากซื้อ เขาจะเอาแบบนี้เยอะกว่า เพราะมันตักกว้าง แต่อันนี้มันแน่น แน่น เดินทางไกลไม่แตก กระปุกนี้ตก 6 บาทกว่านะคะ แล้วเรามารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ตกไม่แตกกระแทกไม่ซึม อันนี้กระปุกละ 25 บาท วรดา แจ่วบองแม่วรดาสุกสะอาดนะคะ จะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อย อันนี้เผ็ดกลางค่ะ เผ็ดกลางกับเผ็ดน้อย วรดาไม่ทำเผ็ดมากจนกินไม่ได้ เสียดายของ เอาไปแล้วก็กินไม่ได้ เผ็ดกลางนี่ก็ถือว่าเผ็ดอยู่นะคะ อันนี้ปุกละ 25 บาทนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เซ็ตสวยค่ะ วรดาใช้กระปุกอย่างดี อันนี้ก็ตก 4 บาทกว่าแล้วนะคะ ราคากระปุก แล้วก็มีรุ่นกระปุกละ 100 300 กรัมนะคะ 320 กรัมนะคะ 320 กรัมนี่กระปุกละ 100 นะคะ ปุกละ 100 แล้วก็มีเป็นกิโล กิโลละ 300 นะคะ ครึ่งกิโล 150 นะคะ ท่านใดสนใจทักนะคะ แจ่วบองปลาร้าสุกของแม่วรดา ผ้าครามสกลนครก็คนนี้แหละค่ะทำนะคะ ขอให้ท่านซื้อให้ท่านไปชิม ท่านถูกใจก็สั่งฝากลูกหลานได้ ใส่ในตู้เย็นได้ 3 เดือนค่ะ ตั้งนอกตู้เย็นไม่ทำอะไรเลย ใน 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้สบายมากเลยนะคะ เพราะของเราสุกทุกขั้นตอนนะคะ ไม่มีดิบสักอย่างเลยนะคะ หอมกระเทียมตะไคร้ล้างสะอาดสุกทุกอย่างนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เดี๋ยววรดาจะทำต่อนะคะ แกะหอมแล้วก็แกะใบมะกรูดนะคะ ต่อไปนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราต้องไปล้างตาก พรุ่งนี้ค่อยคั่วนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นใหญ่ๆ นี่เว้ยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ทำอยู่ตลาดนะคะ แล้วเราก็มาบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ มาบ้านมาทำแจ่วบอง อันนี้คั่วนะคะ ไม่ได้ผัด ไม่ได้ทอดนะคะ อันนี้เรียกว่าคั่วนะคะ อันนี้เรียกว่าคั่ว ถ้าคั่วจะไม่มีน้ำมันนะคะ ก็เริ่มคั่วก็คือคั่วหอมก่อนนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดงให้มันสุกสักครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เอากระเทียมมาใส่นะคะ บางคนก็คั่วคนละครั้ง แต่วรดาจะคั่วรวมกัน แต่ต้องเอาหอมแดงคั่วก่อนนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามแท้ๆ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ มาจากตลาดก็ไม่ได้พักเลยพี่น้อง ค่ะ นี่แหละชีวิตคนเราต้องทำมาหากินเนาะ ปลาร้าที่เอามาจากตลาดนะคะ อันนี้วรดาเอามากรองกระดูกก้างอะไรออกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ เพื่อจะทำตรงนี้นะคะ อันนี้ปลาร้านะคะ อันนี้ปลาร้า 3 กิโลนะคะ ในนี้นะคะ ค่ะ ไปสวนไปตัดหญ้า ไปรดน้ำนะคะ วันนี้คงไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าทำแจ่วบอง กว่าจะเสร็จก็ดึกนะคะเนี่ย ใกล้จะได้ละ ให้เขาสุกนะคะ อุ่นๆ นะคะ แล้วเราก็จะขยับมาทำอีกขั้น คั่วใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เนี่ย ข่านะคะ อันนี้ใช้ข่านะคะ อันนี้ข่า ข่าตัดหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ ตัวนี้เราก็มาคั่วนะคะ อย่างนี้นะคะ วันนี้รู้สึกข่าจะเยอะ หอมมากเลยแหละ อันนี้นะคะ ที่เราคั่วแล้วนะคะ แล้วก็มาผึ่งใส่พัดลม พัดลมใหญ่แบบนี้นะคะ ผึ่งใส่พัดลมนี้นะคะ นี่ก็แห้งแล้ว เราก็จะไปบดนะคะ ไปบดนะคะ ขั้นตอนก็จะไปบดอีกนะคะ ใส่ถุงมือ 4-5 คู่นะคะ อันนี้เป็นตัวเผ็ดน้อยนะคะ อันนี้เราคลุกเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยนี่สำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดมากนะคะ ตัวนี้นะคะ เรียกว่าเผ็ดน้อยเนาะ แล้วก็แต่เป็นรสเดียวกันนะคะ นี่เผ็ดน้อยนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ค่ะ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลย หม้อใหญ่ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ เผ็ดน้อยนะคะ นี่ เผ็ดน้อยหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราก็จะทำตักออกแล้วก็ไปเพิ่มพริกให้เป็นเผ็ดมากนะคะ ใช้รสเดียวกันในหม้อเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เผ็ดกลางนะคะ ออกมาก็เป็นหน้าตาหอมอย่างนี้นะคะ หอมมาก ตำโขลกนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ แจ่วบองคุณแม่วรดานะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะ รับรองอร่อย การันตีได้ว่าแซ่บนะคะ แซ่บ แซ่บ แซ่บหลายนะคะ